ต้นเดือนพฤษภานี้พวกเราจะย้ายกลับไปอยู่ไทยกันแล้วค่ะทราบจากสามีเมื่อเช้านี้เลยนะคะฝันของพวกเราสองคนก็เป็นจริงสักที 2 ปีที่แล้วสามีขอเกษียณอายุก่อนกำหนดมีและเราต้องการย้ายไปอยู่ที่ไทยมากๆเนื่องจากว่าสังคมที่นี่มันไม่เหมาะกับเราทั้งสองคนญี่ปุ่นดูแบบเย็นชาไปนิดนึงบ้านเรามันชอบสังสรรค์แล้วก็ชอบเสียงดังคือแบบมันไม่ได้เสียงดังเวอร์วังอะไรขนาดนั้นคือคล้ายๆกับว่าที่สวนบ้านฉันนะคือใหญ่มากแต่ทีเนี้ยพอเราจะออกไปสังสรรค์แบบกินเหล้ากันสองผัวเมียอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ไงมันต้องพูดแบบกระซิบกระซาบคือหลัง 1 ทุ่มนี่แทบไม่ได้ยินเสียงใครเลยใครที่ชอบสังคมที่สงบแล้วก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครคือไม่ยุ่งกับใครเลยถ้าเดินสวนกันนี่ไม่มีการสวัสดีหรือ
เพิ่ง ที่สุด เรื่องเมื่อ สาหนด สังคมญี่ปุ่น ซึ่ง พื้นที่ เธอ ใครที่ คือถ้า
say hi ใดๆก็คืออยู่ได้ฉันพูดถึงประสบการณ์ที่อยู่ญี่ปุ่นมาประมาณ
อันนี้ค่ะ
6-7 ปีแล้วนะที่
ทั้งอยู่
mainland แล้วก็อยู่ที่เกาะนี้คือมันก็เป็นคล้ายๆกันนะจ๊ะแต่ว่าเกาะนี้มันก็จะ relax จากนี้ก็เตรียมนับถอยหลังกันเลยจ้ามีอะไรให้ทำอีกเยอะมากไหนจะต้องมองหาบ้านที่เราจะเช่าแล้วก็ซื้อเราก็จะพยายามทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับบรรยากาศของโอกินาวาให้มากที่สุดลึกๆแล้วอ่ะเรารักประเทศญี่ปุ่นมากแล้วก็ชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นแค่เรื่องเดียวคือสังคมเขามันไม่ใช่สังคมเรา
หลังหน่อย มี หลังจากนี้ เพราะใจ แต่ติด แต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากที่ได้กลับประเทศไทย
รู้สึกว่าอะไรดีๆที่ประเทศไทยรอเราอยู่เยอะเลยพวกเรามองหามากที่สุดก็คืออิสระ
สิ่งที่ ถ้าเปรียบเทียบกันที่ประเทศไทยมีเยอะมากเลยนะ
หลังจากนี้ก็จะโพสต์คลิปวิดีโอลงเยอะหน่อยนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะต้องเก็บบรรยากาศซะแล้ว